สำหรับท่านไหนที่ใช้นะครับโน้ตบุ๊ก Samsung รุ่นนี้นะครับ เป็นตัว R439 นะครับ ตัวนี้แล้วท่านจะลง Windows นะครับ แต่ไม่สามารถลงได้ มันจะไปค้างที่โลโก้นะครับ ค้างที่โลโก้ Windows วิธีทำง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรมาก วิธีแก้นะครับ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ตัว Wi-Fi ถอดมาก่อนครับ แล้วก็ลง Windows ปกติเลยครับทีนี้ ลงผ่านแล้ว หาวิธีตั้งนาน เป็นอะไรที่นึกไม่ถึงมากเลย ไอ้ตัวนี้ ง่ายครับ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ